ครับผมสวัสดีครับมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่าน นะครับ มื้อนี้พามาอยู่ที่ กอไผ่หรือเงาไผ่คือเก่า <laughs> พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับมาเบิ้งไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยว่าได้นะครับ แต่มาปลูกเอ่อไผ่นี่จะอยู่แถวภาคเหนือนะครับภาคเหนือ ตอนเหนือของประเทศไผ่ที่มักที่สูงแห้งนะครับไผ่นี่ แต่มาปลูกอยู่ตอนนี้ปลูกอยู่ศรีสะเกษครับผม ศรีสะเกษกันเองครับ สามปีผ่านไปครับผมนี่เลยครับไผ่ที่ได้อันนี้คือ ไผ่ยังพี่น้องผมบอกนี่ไผ่ยักษ์น่าน ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ตอนนี้ รวมเป็นหน้าห้าแล้วผมประมาณหน้าห้านะครับ ใหญ่สุดแล้วลำนี้ ที่เหลือกะเป็นลำเพิ่งเกิดใหม่นะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับเด้อ นี่ครับ สูงตรงนะครับแต่ว่าถ้าปลูก ทีทีหรือมีกออื่นมาเบียดบังผมว่ามันน่าสิ สิสูงตรงกว่านี้นะครับนี่มันโค้งอยู่ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งไผ่นะครับแล้วก็มาต้อนไผ่ มาเบิ่งวิธีการตอนอันนี้ผมทดสอบ คือตอนกิ่งที่เพิ่นตัด ตัดเงาแล้วก็มันโผล่ขึ้นมานะครับก็เลยต้องตอนลองดู แต่วันนี้ผมมาทำพิธีการตอนแบบใหม่แบบที่เขาทำกัน นี่ครับลำนี้เป็นลำที่ออกเมื่อปีใกล้นะ ผมจะตัดครับตัดตรงนู้นเอาบันไดขึ้นไปตัดประมาณสามเมตร จากเง่าครับสามเมตรให้มันเหลืออยู่ประมาณนั้นครับอย่าให้มันขาด แล้วจะทิ้งกิ่งลงฟังพุ่นพุ่นพุ่น ไปอยู่ข้างนู้น เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่า ทำอย่างไร พอตัดเสร็จแล้ว โอ้ยทางเข้ายากหน่อย บอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่สวนของผมนะครับแต่ว่าเขามีกอไผ่ผมเลยอาสามาตอนเพื่อแบ่งปันนะครับไปปลูก นี่ครับพอลงมาแบบนี้ปุ๊บ ผมก็เอากรรไกรตัดตัดกิ่งเล็กๆออกนะครับนี่จะทำเหมือนกับไผ่สร้างมนนะครับผม เดี๋ยวหากรรไกรก่อน จะทำเหมือนกับไผ่สร้างมนครับนี่เราตัดกิ่งเล็กเสร็จแล้ว เราก็จะตัดกิ่งที่ กิ่งกระโดงนะครับนี่ตัด ตรงข้อแรกนะครับ ให้ใต้ตาข้อแรกมานะครับใต้ตาข้อแรกเหมือนกับไผ่สร้างมนแหละครับนี่ครับนี่ข้อแรก เราตัดเลยครับชึบ ต้องต้องเป็นใบกลางแบบนี้นะครับถึงตัดได้กิ่งตัวนี้จึงจะไม่เฉาไม่เหี่ยว เป็นใบกลางแบบนี้นะครับ นี่ครับตัดเลยครับจึ๊บ กรรไกรไม่ค่อยเข้าเด้อ ตัดเลยครับตัวนี้ตัวนี้ก็ได้นะครับได้ มันจะโน้มกิ่งลงมาแบบนี้ครับผม เหมือนกับไผ่สร้างมนนะครับ แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นสองกิ่งเป็นเขาควายออกมา แล้วเราก็จะทำตามตอนเหมือนไผ่สร้างมนนะครับ ขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะอ่อนอยู่เนาะ เอาไว้ก่อน ตัวนี้ก็อ่อนอยู่นะครับ เอาไว้ก่อนบ่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่อนอยู่นะครับเอาไว้ก่อนครับให้มันออกราก ให้ใบมันยาวกว่านี้ก่อนนะครับเหมือนตัวปลายนี่ นี่ผมจะใช้ไม้ค้ำไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว วันข้างหน้าเราต้อง สูงกว่านี้ครับเพราะปล่อยวัวมานะครับกลัววัวมันจะกิน ครับเป็นวิธีการ ตัดแต่งกิ่ง ไผ่ยักษ์น่านนะครับ เตรียมรุ้นเตรียมดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ที่จริงเราจะเอากิ่งเดียวก็ได้กับกิ่งกระโดงแต่ผมโลภหน่อยนิดหนึ่ง <laughs> ย้ายมันออกเหมือนกับ กิ่งไผ่สร้างมนนะครับแล้วค่อยมาตอนกันนะครับ มาตอนกันเหมือนไผ่สร้างมนเดี๋ยววันนี้จะทำไว้สองลำทำแบบนี้ไว้สองลำนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับผม